ทุกคน วันนี้เราจะมาพาทุกคนวาดอีโมจิลายนะคะ เพราะว่าเราวาดสติกเกอร์ลายขายใน LINE Shop ค่ะ แต่วันนี้เราจะวาดอีโมจินะคะ อันดับแรกเราเข้าไปที่แอป procreate ของเราเลยค่ะ วันนี้จะวาดด้วยแอป procreate เนาะ พอคลิกเข้ามาแล้วปุ๊บ เราก็ไปเพิ่ม กระดาษ canvas ของเราค่ะ ตัวที่เป็นอีโมจินี้ลายก็จะให้ใช้ขนาดที่ 130 คูณ 130 พิกเซลนะคะ เดี๋ยวดูซิว่า 130 เรามีหรือเปล่า ถ้าเรายังไม่มีนะคะ เราก็คลิก เพิ่ม canvas ขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วเราก็ตั้ง ค่า 180 คูณ 180 พิกเซล แล้วเราก็กด Done กด Create เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราจะได้กระดาษ canvas มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้บัตรที่ในการวาดคือเป็นบัตร monoline นะคะ ที่เป็นบัตรฟรีที่อยู่มากับแอปเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปที่ ตัวบัตรที่ชื่อว่า Calligraphy นะคะ แล้วก็ไปเลือก monoline จากนั้นเราก็ ไปเลือกวันนี้เราจะวาดง่ายๆค่ะ เราจะวาดเป็นรูปน้องหมี เราเป็นคลิกสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็ลองดูว่าขนาดบัตรเราโอเคไหม เดี๋ยวเราลดขนาดมานิดนึงเนาะ ขนาดเราก็ดูอีกทีสิ ว่าขนาดโอเคหรือเปล่า เรามาลองบัตรกันนะ อันดับแรกเราวาดโค้งๆก่อนค่ะ เป็นรูปคล้ายๆรูปหน้าน้องหมีเนาะ เป็นวงกลมๆ แล้วก็เอามือค้างไว้ เขาก็จะสลับเป็นวงกลมแบบนี้ หลังจากนั้นเราเทสีลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็วาดส่วนหูของเขานะคะ โค้งๆนิดนึง สองข้างเลย โค้งๆนิดนึง แล้วเหมือนเดิม เทสีลงไป เทสีลงไป แล้วเราก็เพิ่มเป็น เนื้อข้างในหูนะคะ วันนี้ขอเติมสีน้ำตาล เราก็วาด ลักษณะโค้งๆ แล้วก็ถมสีลงไปค่ะ ถ้าสีเขาไม่เต็มแล้วก็ใช้ ปากกานะคะ วาด เคลียร์ให้เต็มเลย ถมสีลงไป จากนั้นแล้วเราก็จะ วาดลูกตาน้องหมีนะคะ เริ่มขอเป็นใช้สีดำนะ ประมาณนี้ ตาก็ไม่ต้องใหญ่มากเนาะ แล้วก็เพิ่มจมูกสีขาวๆนิดนึง เป็นแป้นจมูก แล้วก็ถมสีลงไป จากนั้นเราปรับเป็นสี ขอใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มๆเนาะ แล้วก็ปรับแปรงลงมาเล็กหน่อยนึง แล้วก็ลากเป็นลักษณะจมูกเขา แบบนี้ เราก็จะได้ อันนี้คือเป็นอีโมจิตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าอีโมจิของเขามีข้อแม้ว่าเขาจะต้องทำเป็น background พื้น PNG พื้นหลังโปร่งใส เพราะฉะนั้นเราคลิกตรง background color เนี่ยค่ะ เอาเครื่องหมายถูกออก นี่เขาจะได้เป็นแบบนี้แล้ว แล้วเราก็กดลูกศรประแจนะคะ แล้วก็จะมีคำว่ากดที่เมนูแชร์ แล้วก็เลือกเป็น PNG อันแล้วก็บันทึกเซฟ อันนี้จะเป็นอีโมจิตัวที่1 จากนั้นเราก็ทำเป็นอีโมจิตัวที่2นะ ก็ถ้าเกิดเราไม่อยากวาดใหม่ใช่ไหม เราก็สไลด์ไปทางซ้ายมือแล้วก็ duplicate ค่ะ แล้วเราก็ต้องทำการวาดให้ตัวสติ๊กอีโมจิลายตัวที่2 ต่างจากตัวที่1 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำให้เข้าเหมือนกันทั้ง2อันนี้ลายก็ถือว่าไม่ผ่าน เป็นการซ้ำสติกเกอร์ เป็นการซ้ำอีโมจินะคะ เพราะฉะนั้นเราเพิ่ม พอเราได้ layer เลยนี่มาหนึ่งแล้ว เราก็ใช้ลูกศรไปที่ layer 1ค่ะ แล้วเราก็เอาลูกศรออกไปเพื่อที่จะให้เห็นงานที่ layer ที่1นะคะ layer ล่างสุดเนี้ยเราไม่ใช้และเพราะเราจะทำการไม่ให้เห็นเขา หรือถ้าเกิดเพื่อนๆกังวลนะคะ ลบเข้าไปก็ได้ค่ะ delete เข้าไปเลย จะเหลือ layer 1นี้แล้ว เราก็กดลูกศรนี้นะคะ ลากลงมานิดนึง เราจะเพิ่ม layer อีกหนึ่ง layer แล้วเราก็ทำการวาดหัวใจค่ะ อันนี้เราขอเป็นหัวใจสีแดงนะ เราก็วาดหัวใจลงไปเลย จากนั้นถมสีไปเลยค่ะ ถมสีไป นี่เราก็ได้ เราก็จะได้เป็นอีโมจิตัวที่2 แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอา background ของเขาออก background color ที่เป็นสีขาวนี่นะคะ เอาเครื่องหมายถูกออกไป แล้วเราก็กดเครื่องหมายประแจ แล้วก็มีแชร์นะคะ แล้วก็กด PNG อันนี้แล้วก็กดบันทึก นี่ แล้วตัวนี้คือก็จะเป็นสติ๊กอีเป็นอีโมจิ เนี่ยจะเป็นอีโมจิ อีโมจิ ตัวที่2 แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึง 40 ตัว แล้วก็จะสามารถส่งไปให้ไลน์พิจารณาอนุมัตินะคะ หรือว่าจะไม่อนุมัติก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราคิดไม่ออกล่ะ เราจะทำอีโมจิตัวที่3เนาะ ทำยังไงดีนะ เดี๋ยวเรา อันนี้เราขอ ออกไปก่อน แล้วเราก็เพิ่ม layer ขึ้นมา ก็คือใช้อีโมจิรูปเดิมเลย รูปหมีนี่แหละ ก็ duplicate layer ขึ้นไปนะ แล้วเราก็เอาหัวใจออก แล้วเราก็เอา layer ข้างล่างสุด แล้วก็ delete ไป ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนหมีอันที่ 3นี่ เราจะทำการลบค่ะ ลบ layer ทำแบบไหนดีนะ ดูแล้ว แบบนี้ฝา เอาเป็นเพิ่ม layer เนาะ หัวใจไม่เอา หัวใจเรา delete ออกไป เพิ่ม layer 1 layer แล้วเราก็จะวาดเป็นดอกไม้ เราจะใช้ดอกไม้อยู่บน เป็นเหมือนน้องหมีถือดอกไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ เราเปลี่ยนสี ขอใช้เป็นสีชมพู โอรส โอรส แล้วเราก็เริ่มวาดดอกไม้ ข้างบนก็ได้ค่ะ ลักษณะกลีบดอกไม้นะ เสร็จแล้วเราถมสีเข้าไปเลย ดอกไม้ของเราก็จะเปรี้ยวๆหน่อยเนอะ แล้วเราก็ทำเกสรดอกไม้เข้านิดนึง เกสรดอกไม้เป็นสีเหลืองตรงกลางนะ จากนั้นถมสีไปเลยค่ะ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสติกเกอร์ เอ๊ะ เป็นอีโมจิได้อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ก็เอา background เขาออกไป แล้วก็กดประแจ กด save เป็น PNG แล้วก็บันทึกภาพ ตัวนี้เราก็จะได้เป็นอีโมจิตัวที่ 3